บอกแล้วว่าหน้าไม้สวยๆต้องหน้าไม้ร้านยุพินพร สนใจรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นหน้าไม้ มือสอดไม้สักนะคะรางเป็นรางสีดำนะคะสองระบบตัวนี้เพียงราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้า บริการส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะโทรมาสั่งซื้อกับร้านยุพินพรได้เลยค่ะ